สวัสดีครับทุกคนเรามาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้ครบ8 นาทีแล้วอุ้ย สวัสดีครับ นี่นะครับพี่การ์ตูนเจอเพื่อนๆด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตามพ่อวีก่อน นี่นะครับพ่อวีก็ เจอแฟนๆนะครับ โอ้โอ้โอ้ นี่นะครับพ่อบีกันนะครับ มา บุกหลังเวทีนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะรีบตามพ่อวีให้ทันก่อนนะครับ ขออนุญาตครับอุ้ย อุ้ย สวัสดีครับ
อุ้ยผู้ใดนี่
สวัสดีครับพี่อุ้ยคุ้นคุ้น
อุ้ยเพิ่นคือผู้อ้วนรอขึ้นแท้
คุ้นคุ้นๆเลย ใคร
ครูลู่ครับ
อูลู่อูลู่
ฮะ โอ้ครูรู้บ่นี่
อูลู่นะครับ นี่นะครับพ่อวี นะครับกำลังไปแล้ว นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศหลังเวทีนะครับพี่ๆก็กำลัง เตรียมตัวนะครับ แต่งชุดแต่งอะไรกันอยู่ นี่นะครับพ่อวีก็ เจอพี่ๆนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วครับพ่อวีมาแล้วอุ้ย
อ๋อกำลังสิกินไหมเนี่ยแม่
สวัสดี
เสี่ยวมาแล้วบ้านให้บ่บ้านนี่
มาเด้อ
คนยังมาคนนำมามาหลายแต่บ้านคือคักขึ้นแน่เนี่ยอลังการ
นี่นะครับพ่อวี
มาแต่อันสาวหน่อย
ดิ
มื้ออื่นเอ้ยมีงานอยู่ อันที่บุญเรื่องงานมินิเนาะ งานในอำเภอ
งานผู้ใดงาน
ก็เลยได้ไปซอย แล้วเจอโอกาสพอดีที่แรกว่าจะมาตะเวนเด้
พ่อวี เป็นบรรยากาศนะครับ หลังห้าหลังเวทีนะครับ ก็คือพี่ๆกำลัง ขออนุญาตนะครับ
โตอยู่มันเขาจะเอาเรียกกัน
ขออนุญาตนะครับ
เออ
ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ขออนุญาตนะครับผม
บัวบัวบัว
โอเคอันนี้ไม่ใช่อันนี้คนละอันคนละอัน โอเคครับผม
เอ
โอเคครับผม
อ
โอเค
ของแท้ป่ะนี่
โอเคครับ
ของแท้
ครับ มองกล้องนะครับ5 4 3 2 1
อ่ะขออนุญาตมา
โอเค ขออนุญาตนะครับ 5 4 3 2 1 3 2 1โอเคครับเรียบร้อยครับ
อ่า ครับขอ
อันนี้อีกกล้องนะครับผม นี่นะครับพี่ๆนะครับ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากนะครับพ่อบีร่วมมาให้กำลังใจเปิดวงนะครับ
เฮงๆปังๆขัดตกการนะแม่เนาะ
ผู้ให้ก็เฮงผู้มากก็เฮง
ครับเอามามีแนวมาฝาก
ว้าว โอ้เป็นภาพอบอุ่มาก
อันใดละบัด
พ่อวีนะครับโอ้จากแดนภูไทยนะครับ
เกี่ยวไหม
ผ้าไหมแพรวาเลยนะครับ
พอดีปะ
เกี่ยว
ว้าวพ่อวีไป
แม่ บัตรแม่มึงไม่จะเอาฝาก
เลือกเองเลยนะครับ มาฝากพ่อใช่ไหม
ผมหักเสียวหักเสียวแห้งดีครับ
นะครับพ่อ ดาบสอนะครับ นี่นะครับ พ่อสอนะครับนี่นะครับ พ่อสอขอบคุณพ่อวี
ขอบคุณ พ่อวีนะครับเด้อ
พอดีปะ พอดี ใส่เดียวกันใส่เดียวกัน
ไซส์เดียวกันเลยนะครับโอ้เป็นภาพที่อบอุ่น
ครับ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 
คือปานว่าหูจักใส่กันแห้ง
มากเลยใช่ไหมครับพี่การ์ตูน
หูจักใจว่าใส่
ว้
หัวหน้าเลยครับ
ได้ใส่ได้
แม่ใส่มาไหน
าว
ให้กำลังใจกันนะ
ให้กำลังใจกันนะครับ
แม่มาเห็น
นี่นะครับ
ประกาศสื่อมากกันเลยยานยุฟ้า
เออ
ถ่ายรูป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 
ถ้าลูก
ขอถ่ายรูปนะครับโอเคครับผม
ผู้ไทยหน่อยได้ผู้ไทยหน่อยได้
ครับ
โอเคครับ ก่อน5 4 3 2 1 3 2 1 3 2 1โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวกล้องนี้นะครับ นี่นะครับพี่ๆของเรา
อ้วนบอก
เอามาลามาถ่ายปะ ถ่ายพี่
นี่นะครับโอ้
เออ
ใส่
ฮะ
นี่นะครับ5 4 3 2 1โอเคเรียบร้อยครับ
ครับโอเค
นี่นะครับพี่ๆของเรา
รออยู่แต่พูดรอได้ก็ได้
<laughs> นี่นะครับว้าว
นั่ง
เป็นบรรยากาศหลังห้างนะครับ หลังเวทีอุ้ยก็จะมีนี่อะไรด้วยนะครับนี่นะครับ
บ่กินเลยจ้ะ
เดี๋ยวเรามาไปสำรวจพี่ๆกัน นี่นะครับ เป็น เครื่องสักการะบูชานะครับ นี่ก็เป็นพี่ๆพระเอกนางเอกของเรา
โอ้เสีย พักมาคักมาเนี่ยครับ
นี่นะครับพ่อวี มาถึงแล้ว
จะเริ่มเรื่องไปหาเพิ่นน่ะเสีย
สวัสดีครับแอดมิน
ว่าแหละเพิ่นเอามาฝาก เสียไหม
ของแม่อิ๋วเบอร์
นี่นะครับ เจอกันแล้วนะครับ พ่อวีกับ พ่อสอนะครับ
ไปแวบหมอจูที่แรกๆพากันบอกกันมาหมอนี่อยากมาเบิ่งโชว์ พ่อเจ้าอยู่โดนเนอร์สันว่าไปแป๊บเดียวจะพาไปโดนเนอร์ ปัดไปแล้วมันบ่แม่นเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
มันก็ได้มีพี่มีน้อง ก็เลยได้
แล้ว
ก็ได้นั่งอยู่ตั้งเพิ่นแป๊บนึงเพราะว่ามื้ออื่นบ่ได้ไปแล้วนะบ่ได้ไป
ประเทศที่ไหนจะหุ่นยัดเลี้ยงโต้เลี้ยงโต้กิน
เป็นคล้ายๆกลุ่มปิดครับมีโชว์มีอะไร มีโต๊ะจีน
อยู่ในโดม โดมใหญ่โดมใหญ่โดมยาว
โดมปลอม โดมยังก็เขาเรียกว่าโดม เศร้ามากนะ
เศร้าโดมเศร้า หมายถึงว่าโดม
โดมเต้นโดมเต้นโดมเนี่ย
โดมเด่น เด่นไง เป็นในห้องป่ะนี่ ถ้าคุณ ห้อมไปห้อมไปให้ยังไงแล้ว
โอ้ติดตามตลอดตาม
ขออีกครั้ง
มันจะบ่ค่อยหัวซาได้บ่ค่อยว่าตามว่า เจ้าผู้ติดตาม
นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศ
กันตามไปมันก็เกิดอารมณ์
หลังเวทีนะครับ ก็เป็นพี่ทีมงานแอดมินของเรา
มันเกิดอารมณ์ด้วยกันตามไป
ทักทายกล้องหน่อยครับ
เวลาตาม
สวัสดีครั
อ๋อเขินกล้องเฉย
บนี่นะครับพี่แอดมินของเราเขินอาย
สวัสดีครับ
นี่นะ
อยู่เกาะกลางบ้านผือ อยู่เกาะกลางบ้านผือ บ้านผืออุดรเราไม่ใช่บ้านผือขอนแก่นอำเภอเมืองขอนแก่น
ขอนแก่นนะครับแต่ว่าอยู่อุดร
ตำบลพลับ
เอาสรุปอยู่ไหน ปั่นกันแล้ว
เอาก็ตำบล
โคราชหรือนครราชสีมา ไม่ใช่นะครับ
ใช่มัน
เราเล่นมุกนะครับไม่ใช่ของจริง จะงงแล้ว
แต่ความเป็นจริงก็งงแล้วเริ่มงง
นี่นะครับพี่แอดมินของเรา เดี๋ยวนี่นะครับเป็นบรรยากาศเบื้องหลังนะครับเดี๋ยวเราจะพาพี่ๆมาดูกันนะครับ ก็คือหมอลำก็จะเป็นใช้ชีวิตเบื้องหลังเป็นประมาณนี้กันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ มีความ ที่ ต้องสู้นะครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะสภาพอากาศนะครับฝนตกอะไรแบบนี้ก็ต้อง รับมือต่างๆนะครับก็จะเป็นบรรยากาศเครื่องอะไรต่างๆนะครับของ บ้านทางศิลปินภูไทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพี่ๆของเรา เป็นไงบ้างครับแอดมินวันนี้
สุดงามแฮง
ชุดงามแฮง งามมาก
งามงามงามแบบงาม
งามมากใช่ไหมครับคือแบบมันเรื่องมากๆเลยเนาะ ก็คือ ไม่ใช่แค่ชุดแต่พ็อปก็คือปาร์ตอลังการหัวพญานากานะครับ
พญานาค
แล้วนากาไม่ได้เหรอ นะครับเราได้มีโอกาสนะครับมาบุกเบื้องหลังนะครับก็คือเป๊ะปังอลังการมากนะครับเบื้องหลัง นี่ครับพี่ๆก็ กำลังเตรียมตัวกันนะครับก็จะมีทีมงานนะครับอยู่หลังบ้านอะไรแบบนี้นะครับผม นี่ครับพ่อวีก็ได้พาแฟนๆนะครับศิลปินภูไทแฟนๆหมอลำแล้วก็พี่ๆทั่วไปนะครับที่ชอบสนใจอยากดูเรื่องราวเกี่ยวกับหมอลำนะครับก็ มา ได้มีโอกาสได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ